รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี อี พี นี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทอง ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี เก้าหก หน้าย้อยนะครับ เป็นหน้าย้อยแท้ สีสันโดยรวมเรามาช่วยกันดู เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกติ ล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดีนะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งาน เครื่องดีก็ตีดี แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมวิ่งนะครับ รถคันนี้ เครื่องดูง่าย แห้งๆมองง่ายนะครับ เราดูกันนะครับ ช่วยๆกันดูนะครับ ห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันนุ่งคันหน้ามองง่ายนะครับ ถือว่าเดิมนะครับ แผ่นแดมกันร้อนฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ ยังถือว่า รวมๆห้องเครื่องคันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับ ภายในถือว่าดีนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าไม่แตกไม่บวมนะครับ พวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบิกผ้าหุ้มเบาะมาใหม่ทั้งคู่นะครับ เบาะคู่หน้านะครับ เบาะหลังนะครับ เบาะแคปหลังก็ไม่ขาดนะครับ ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างพอได้เลยทีเดียวนะครับ รถคันนี้นะครับ รวมๆแล้วถือว่าโอเคนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรอง โทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับ ตัวเมืองนะครับ ใครอยู่สายใต้นะครับ มาเอาไปใช้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ สำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า